โอเคเพื่อนครับโอ้โหสลับมาเอ้ยมา สลับมาแล้วก็ขอสลามูอะไรกุ้มเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับเฮียริเช่นเคยนะครับในช่องของเฮียอลิจวิจเนนี่ หนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยนะครับเราอยู่หน้าเกมของ Fruity Treats ไอเกมนี้เฮียไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาหรือเปล่านะครับ เฮียรู้สึกคุ้นๆกับมันแต่ว่า ไม่ ตอนแรกคุ้นรูปเกมข้างหน้านะครับแต่พอกดเข้ามาเฮ้ยมันไม่คุ้นว่ะ เราไม่เคยเล่นว่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าคือเกมใหม่หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยเนาะ ว่ามันจะรูปเกมมันจะคล้ายกับเกมอะไร ไป ขยับนิดนึง ข้างหลังก็เป็นกราฟิกแบบเรื่อยๆเป็นแบบ ยังไงวะกราฟิกเป็นแบบ เฮียว่าเป็นเกมใหม่เรายังไม่เคยเล่นแน่ๆเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับเฮียขออนุญาตให้ดูในกลุ่ม Lucky Time ไปหนึ่งนะครับ ซึ่งกลุ่ม Lucky Time ก็มีหน้าที่เอาไว้แจ้งเกมเพื่อไว้ให้เราได้ดูเป็นแนวทางนะครับ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นเพราะมันไม่ได้ช่วยเราเล่นแตกเลยนะครับ แต่เฮียมองว่าประโยชน์และข้อดีของการมีกลุ่มก็คือบรรยากาศในกลุ่มมากกว่าที่เราสามารถเอาไว้แลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อนในกลุ่มได้ ใครเล่นเกมไหนกำลังมาเราก็ดูไว้ใครเล่นเกมไหนไม่ work เราก็จะได้หลีกเลี่ยงกันเฮ้ยเกมไหนมาเพื่อนเพื่อนเกมไหนกำลังแตกเพื่อนบอกกูที่เพื่อนเพื่อนบอกกูที่ อะไรประมาณนี้เพื่อนครับเข้ากลุ่มก็ดูได้ของแรกคลิปปักหมดไปแล้ว <laughs> เป็นทุนต่อเนื่องเลยนะจากเกม เมื่อกี้เราไปเล่นเกมในค่าย Fast Spin มานะครับ แพงสุด Apple Orange Lemon and Peach and the yellow orange and red and the score horse on the time for the fun for the free and horse eyes and for จัดแม่ภาษาไทยไอสัตว์ ฟีเจอร์ล่วงหล่น โอเคคูณสูงสุด 5,000 มา ซื้อฟรีสปินได้ โดนกูแน่ สตูดิโอเดินเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงขยับไปไหนเล็กเดียว คืออะไร คืออะไรเหรอ จอชอยากรู้ ยังไง ไอแสงด้านหลังคืออะไร ต้องให้อะไรลงที่ช่องมึงเหรอ อ๋อคูณ5คูณ20ปันพลือคูณ40แล้วยังไง อ๋อ เกมใหม่ชัวร์กูไม่เคยเล่นเกมเนี้ย หรือมันอาจจะเข้ามานานแล้วแล้วเฮียก็ไม่เคยเล่นหรือเปล่า กูก็ไม่รู้กูลืม มัวแต่บ้าหีอยู่ แล้วใส่ไม่มีอะไรเลยนี่ แล้วกูซื้อฟรีสปินไปกูไม่ตายอยู่ โอ้ไม่มีอะไรเลย200ดิ เฮ้ยอะไรลงอะไรลงติ้งติ้งอ๋อ scatter ไปปลื้อปลื้อ แล้วยึดไม่มีลายอะไรเลยครับพี่น้อง โอ้หนัก โอ้โหหนักโอ้ คูณ20คืออะไร แล้วทำยังไงกูถึงจะได้คูณ20ตรงนั้น หรือว่าเราต้อง combo ต่ออีกดอกหนึ่งวะ ดอกถัดไปอ่ะเราถึงจะได้ตัวคูณหรือเปล่า แต่ประเด็นคือตอนนี้เกมมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับ เฮ้ยมันนิ่งไปหรือเปล่าวะกูตั้ง auto ดูดิมา นิ่งแปลกๆ ประเด็นคือไอ้สีข้างหลังนี่มีประโยชน์ที่อะไรวะ อ๋อสีแดงคูณ5คือถ้ามีลายคำนวณตรงไหนก็ได้คูณตรงนั้น เอาอย่าไม่เอา สีแดงคูณ5สีม่วงคูณ10สีน้ำเงินคูณ15เอ้ยสีฟ้าคูณ15แล้วบนสุดก็คือคูณ20อ๋อคือถ้ามีลายแตกตรงไหน ตรงที่สีตรงนั้นอยู่ก็จะได้คูณตามนั้นนะครับ นั่นแหละคูณ10มาแล้วเอาเพื่อน โอเคเฮียว่าเราพอจะเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย จัดกันเลยดีกว่าครับ อ๋อมีมายั่วกู2แบบไอเวน ซื้อโบนัสธรรมดาเครื่องหมายทั้งหมดเริ่มต้นจากคูณ20อ๋อ ถ้าซื้อ super buy แบบนี้นะครับ ไอเครื่องหมายทั้งหมดก็จะเป็นคูณ20เริ่มต้นที่คูณ20หมดเลยใช่หรือเปล่า คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ พอเดินเข้าไปแค่ เย็ดแม่ไม่ใช่ล่ะอูเลยเลย อ่ะเรามาดู ฟรีสปินกันก่อน scatter 3ตัวนะ เรามาดูเวอร์ชันธรรมดากันก่อนนะครับ Apple คูณ20ไหมตรงนั้น คูณ15ตัวคูณค้างว่ะเพื่อนๆ ยังไง เดี๋ยวนะ นิ่งแปลกๆเพื่อนนิ่งนะเพื่อนนิ่งเกินนะเพื่อน โอ้ กูว่าไม่ใช่แล้ว เอานั้นใช้คูณเพิ่มนี่หว่าตรงนั้นใช่ไหม คูณ5กับคูณ10แล้วยังไง สีม่วงเพิ่มเป็นคูณ10 10บวก10เป็น20แล้วยังไงสุดท้าย เอ้าคูณเพิ่มอีก เป็นคูณ15สุดท้ายจอบไม้เพื่อน จอบไม้ ส้มต่อเอ้ายังไง จบหรือเปล่า คูณบ้าไปเลยตอนนี้หัวใจตรงนี้ต่อเอาลูกเอา ส้มต่อ 2,000 เอาแตกเอาลูกเอา ไม่รู้กูงง ส้มต่อ คูณ40 60เข้าไปแล้วนู่นตรงนู้นมันคูณตายโหงไปเลย แต่คือถ้าจะให้มันได้ลายคำนวณด้วยมันต้องไป มีลายตรงช่องที่เป็นสีอะนะครับ ยอดนอเซนเซ แตกแบบงงง งงไหม กูรู้พวกมึงก็งงกูก็งงครับเพื่อนๆไม่ต้องมาถามกู จะมาคูณบ้าไปเลยแต่งงแตกแต่งง งงสัตว์ ไม่งงก็ได้หายงงแล้วกูแกล้งงงหรอก <laughs> นี่ถ้าซื้อต่อนี่โดนแน่ๆโดนแน่ๆ แต่ไม่เป็นไร โดนจนชินแล้วโดนมาทั้งชีวิตแล้วจะโดนอีกสักรอบสักเท่าไหร่กันวะเพื่อน ใช่ไหม แต่อย่าโดนเลยนะ ซื้อแบบ super buy ดูไหม เอามาเดี๋ยวเฮียซื้อ super buy ให้ดูนะ เชื่อว่าเพื่อนๆอยากดู กูก็จะเสี่ยงตายเพื่อพวกมึงให้ไม่ต้องห่วงฉัน มา ขี้แตกขี้แตนกันเลยเพื่อน 20,000 อย่างน้อยๆเราต้องได้คูณ200นะเอ้ยอย่างน้อยๆเราต้องได้ถ้าเป็นเงินก็คือต้องได้ 20,000 นะถึงจะคืนทุนนะ ก็ถือว่ายากอยู่นะ อ๋อเริ่มต้นที่คูณ20หมดเลย น้ำเงินนี่ก็เป็น20อ๋อ20หมด หมดทุกอย่าง Apple สีส้มลงมาต่อสวยเด้20หมดเลยครับ ขี้แตกหมดเลยพูดง่ายๆ อย่าว่าวสิครับ หัวใจ คูณ20หมดแล้ว เว้ยโอ้แตกในหนึ่งดอกหนึ่งดอกแตกในหนึ่งดอก <laughs> เสียงดังไว้ก่อนถึงแม้มันจะไม่มีอะไรก็ตามนะครับ สร้างความตื่นเต้นสร้างความร้าวฉานไปก่อน เอางุ่นลายๆดอกนี้ คูณ20คูณ40เข้าไปแล้ว ไหนอะยังไม่เจอดอกอภินิหารอะไรให้กูเลยเนี่ย ฟรีสปินจะหมดอีกแล้ว เย็ดแม่ไม่ใช่ super buy แล้วซุปเปอร์ผีกูเลยเลย โอ้หนักสองมูลสุดท้าย โอ้หนักอีกที่เพื่อน โอ้โหหนักโอ้ หนักโอ้โหหนักโอ้ <laughs> กูว่าแล้วนี่มันต้องโดน กูว่าแล้วมันต้องโดน ไอ้เย็ดครก เฮ้ยไงล่ะมึง super buy อยู่ buy ไหมล่ะ โอ้ ถึงเวลาที่เราจะ คือเอาตรงๆมันก็ ไม่จำเป็นที่จะเอาคูณ20ทุกช่องเลยใช่ไหม ในเมื่อลายมันไม่ค่อยเข้ามา ตัวคูณแม่งก็ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าเราซื้อแบบธรรมดา แต่ลายมันลงสวยๆเนี่ยก็ตัวคูณก็ไปเยอะกว่าคูณ20ได้นะ มองได้สองมุมว่ะ เดี๋ยวเฮียซ้ำ super buy อีกรอบหนึ่งเอาเทหน้าตักเลย all in ไปเลย จบกันไป มา yes มีอะไรก็แสดงมาให้เห็นหน่อย นะ แสดงมาให้กูเห็นหน่อย มาอ้าวสวย เอาส้มต่อ 3,000 มาแล้วหนึ่งดอกนี่ไงเห็นไหม นี่ไง ไม่ต้องซื้อหรอก อ๋อกูซื้อ super buy นี่หว่าไอเวน อ๋อยัดแม่หลอน เอายังไงสีม่วงตรงนี้ แล้วก็มีหัวใจลงมาต่อเมื่อครับน่าจะสวยมากดอกนี้ขี้แตกไหมขี้แตก ยังไงไรต่อมะม่วง อือหือซูเปอร์ ดูคูณดิ40 80 40 40ไม่โดนดอกนี้จะโดนดอกไหน ไม่โดนดอกนี้แม่งจะโดนดอกไหนไว้เพื่อน คูณร้อยคูณร้อยไปแล้ว เซนเซตูเลชั่นแนวมาแล้วอีกหนึ่งดอกเหลือกี่หมุนวะเนี่ย โอ้ฟรีสปินยังเหลือเยอะ แอปเปิล มีไหมแอปเปิลแอปเปิล โอ้เซนเซหลากูได้ดอกอะไรวะ ฮู้ขี้แตก อุ้ยสีส้มสวย 2,400 เหรียญดอกนี้เหรียญแน่น 4,800 7อุ้ยแอปเปิล 7,200โอ้ขี้แตกแล้วนี่ขี้แตกแล้วส้ม ส้ม 7,200 ขี้แตก โอ้ขี้แตกนักอุ้ยมะม่วงลงต่อยังไม่ถ้าเกิดมันคำนวณ ไม่ตรงช่องที่มีแสงอ่ะก็ไม่แรงนะครับมันเราจะไม่ได้ตัวคูณไง5หมุน แอปเปิลสวยงาม 9,600 โอ้โหหนัก <laughs> มันต้องแบบนี้ ห้องเทห้องเท ยังไงอะไรต่อ ขอสักหนึ่งช็อตสวยๆส้มตรงนี้ไม่ได้คูณ ไม่น่าจะให้แล้วแหละ สุดท้าย จบครับเพื่อนๆครับไอ้เหี้ยแม่งพลิกกลับมามีกำไรวะ เว้ย คูณเดือดจัดคูณเดือดดานเกมนี้ ผมเมื่อกี้พอเราซื้อ super buy แล้วเวลามันจ่ายก็จะโหดแบบนั้นแหละนะครับคือมันถูกคูณมันขึ้นทีละ20 20 20เลยอ่ะ โหดสัตว์รัสเซียมองโกเลียไนจีเรียเลยนะเฮียบอกให้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันแม่งครับ เมื่อกี้ทุนเข้ามา 35,000 ได้ บวกเพิ่มไปประมาณ 20,000 กว่าโอเค เดี๋ยวไว้ไปเล่น PG กันบ้างนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปเพื่อนครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบาย สลามาจูบ